ข้อคิดคติธรรมที่ 2654 โดยรองศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชิรธีรคุณ หลวงพ่อพุทธทาสกล่าวสอนไว้ว่า ความถูกต้องเป็นคำเดียวคำพูดคำเดียวที่สูงสุด ศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจเฉียบขาด ถ้าไม่ถูกต้องแล้วจะต้องเป็นทุกข์ ถ้าถูกต้องแล้วจะหมดความทุกข์
Commentary and Morale. Luang Por Buddhadasa Bhikkhu taught that correctness is the only word, the highest, most sacred, and powerful word. If it is not correct, then suffering will occur. If it is correct, then suffering will end.